ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ช่องหนุ่มนอกบ้านก็คือเก่าครับ นี่ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนยางของหนุ่มนอกบ้าน นี่ครับ โอ้ บรรยากาศก็ยุงหลายดีครับ คือสวนยางบ่มียุงคือยังสิดีอยู่ครับ หนุ่มนอกบ้านนะ คือยังสินอนเย็นดีครับ ยุงเนาะ ยุง ลมก็เย็นอยู่ แต่ว่ายุงก็หลายอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนยางก็คือเก่าครับ ปีนี้ก็ขอดูแลครับ ขอดูแลก่อนเนาะ บ่รู้ว่าราคายางสิจั่งใดปีนี้ รัฐบาลใหม่สิเป็นจั่งใดราคายาง ก็ขอให้ราคาดีขึ้นครับ ได้สัก 30 บาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับนี่ คันยางถ้วยเนาะ แถวบ้านเฮาก็ถือว่าดีครับ เทียบกับแต่ก่อนได้ 40 ซุมื้อนี้ก็ลดลงแฮงครับ ทีมงานสวนยางก็เป็นกำลังใจให้ครับ หนุ่มนอกบ้านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนยางครับ เดี๋ยวปีนี้ก็สิเอาต้นไม้มาลงอีกครับ เนี่ย ตรงนี้ ในร่องกลางคือเก่า ฝั่งด้านนี้ยังบ่ได้ลง ลงไปสามร่องสี่ร่องนี่แหละครับ มันบ่เต็ม ทดลองปีที่แล้ว ยางนากับสักครับผม แล้วมีพะยูงหน่อยหนึ่งครับนี่ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องแถวบ้านเฮากะเริ่มไถนาแล้วเด้อครับ ไถนา บางคนเขาปลูกมันก็กู้มันไปขายละ มันก็น่าสิ ขอให้ราคาดีๆครับพี่น้อง ปลูกมันก็สิได้มีเงินจับจ่ายในครอบครัวนะครับ น่าสิ 3 บาทก็อยู่ว่า ขอให้ 3 บาท 4 บาทพุ้นเด้อครับ ขอให้ราคาดีๆครับ ปีนี้ก็เดี๋ยวก็เดือนหน้าก็สิเอาต้นสักมาลงครับ ในร่อง แต่บ่รู้จะปลูกเอง ปลูกเองก็คงบ่ได้ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่ได้ปลูกหลายปานใดครับ เอาแต่พอแฮงตัวเอง วันหยุดมาปลูก ปลูกได้ก็โอเคนะครับ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับ ยางนา นอกบ้าน หาพี่น้องบรรยากาศ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศสวนยางครับ ก็เคยเปิดกรีดด้วยครับ นี่ห้อย เปิดกรีดได้ 2 ปี ที่นี่ แม่เพิ่นมากรีดนะ ที่นี่ก็บ่ได้กรีดแล้ว เพราะแม่เพิ่นอายุหลายละ ก็บ่กรีด ก็เลยขอดูแลก่อน มันมีฝั่งที่ต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดทางต้นครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนยาง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามด้วยครับ โอ้ เป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มนอกบ้านครับ นี่ครับ เห็นบรรยากาศ สุดยอด เล่นไป ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มนอกบ้าน อาศัยมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ